ว้าว อินฟลูไทยรีวิว AI DeepSeek สุดปัง พอร์ตโตทะลุ 43 ภายใน 1 สัปดาห์ คุณเคยจินตนาการถึงการเทรดคริปโตที่ง่ายดายเหมือนมีผู้ช่วยอัจฉริยะคอยดูแลไหม เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ฝันเฟื่องอีกต่อไป เพจ ไม่มีมูลหมาไม่ซื้อ ได้ทำการทดลองสุดท้าทาย โดยใช้ AI DeepSeek ในการ Copy Trade และผลลัพธ์ที่ได้นั้นน่าทึ่งสุดๆ เริ่มต้นจากการที่กระแส AI เข้ามาเขย่าวงการคริปโตอย่างหนักหน่วง ทำให้เกิดการแข่งขันอย่างดุเดือด ในการนำ AI มาช่วยเทรด จากการวิจัยก่อนหน้านี้ DeepSeek ได้รับการยกย่องว่าเป็น AI ที่ทำผลงานได้ดีที่สุดเหนือกว่าคู่แข่งอย่าง Chat หรือ Gemini เลยทีเดียว และตอนนี้ความสามารถนั้นได้ถูกพิสูจน์ให้เห็นแล้ว เจ้าของเพจได้ทดลอง Copy Trade ผ่านแอปพลิเคชัน Coinpilot ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เปิดโอกาส ให้เราสามารถ Copy Trade ตามโมเดล AI ชั้นนำได้แบบอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็น DeepSeek GPT-5 Claude หรือ Gemini ก็ตาม การทดลองครั้งนี้ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเพียง 500 USDC และเทรดตาม AI DeepSeek Chat v3.1 ซึ่งเป็น AI ที่ครองอันดับหนึ่งในการแข่งขัน อัลฟ่า อารีน่า ในขณะนั้น ผลลัพธ์ใน 7 วันแรก ในช่วงแรกของการทดลองอาจจะมีการขาดทุนเล็กน้อย เป็นเรื่องปกติของการลงทุนแต่แล้ว วันที่ 4-5 ก็เริ่มเห็นผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้น DeepSeek สามารถทำกำไรได้สูงถึงบวก 100% ซึ่งเป็นช่วงที่ตลาดเริ่มฟื้นตัวทำให้ได้รับผลตอบแทนสูงจากการใช้เลเวอเรจเมื่อครบ 1 สัปดาห์เงินลงทุน 500 USDC กลับงอกเงยกลายเป็น 866 ดอลลาร์ USDC หรือคิดเป็นกำไรบวก 43.8% โดยที่เจ้าของพอร์ตแทบไม่ต้องทำอะไรเลย นี่มันเหมือนมีเครื่องจักรผลิตเงินส่วนตัวชัดๆ สถิติปัจจุบันที่น่าสนใจ DeepSeek ยังคงครองอันดับหนึ่งใน อัลฟ่า อารีน่า แม้ว่ากำไรจะลดลงจากจุดสูงสุดแต่ก็ยังมีผลตอบแทนอยู่ที่ 46%มีอัตราการเทรดชนะสูงถึง 69%มีการใช้เลเวอเรจโดยเฉลี่ยค่อนข้างสูงที่ 12 9x เน้นเปิด long ซื้อมากกว่า short ขาย ระบบของ Coinpilot ใช้งานง่ายมาก เพียงแค่เลือกโมเดล AI ที่ต้องการ Copy Trade ทุกอย่าง ก็จะถูกดำเนินการโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องวุ่นวายกับการจัดการเองนอกจากแค่การฝากและถอนเงินเข้าบัญชีเท่านั้น แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดข้อโต้แย้ง การใช้บอทเทรดยังคงมีความเสี่ยงสูง เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติทำให้เราอาจจะไม่มีอิสระในการควบคุมบัญชีเท่าที่ควรเช่นการกำหนดจุดทำกำไรหรือจุดตัดขาดทุน และที่สำคัญการวิจัยนี้ยังเป็นการ backtest ในระยะเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นทำให้ความแม่นยำและความน่าเชื่อถือยังคงต้องได้รับการพิสูจน์ต่อไป คำถามชวนคิด คุณคิดอย่างไรกับการใช้ AI ในการเทรดคริปโต คุณคิดว่ามันเป็นอนาคตของการลงทุนหรือเป็นเพียงแค่กระแส คุณเคยลองใช้ AI ในการเทรดบ้างไหม มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย คำเตือน บทความนี้เป็นการรีวิวจากประสบการณ์จริงเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน